สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากเว็บอ่า ping-net dot info นะครับผมเป็นเว็บเกี่ยวกับการอ่ายิง ไอ พี ยิงเซิร์ฟเวอร์เกม หรือว่ายิงสำหรับอ่าคนที่เล่น TeamSpeak หรือว่า Camfrog นะครับผมหรือว่าเซิร์ฟเวอร์เกมเล็กๆนะครับโอเค วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการยิงวิธีการอ่าดัก ไอ พี นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปที่หน้าเว็บ ping-net dot info นะครับผมแล้วก็สมัคร ไอ ดี ให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการล็อกอินนะครับโอเคโอเคครับผมอ่าหน้าตาของเว็บนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปที่หน้าเมนูเครื่องมือนะครับผม แล้วก็เลือกดัก ไอ พี เช็คเว็บนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราจะได้ลิงก์มาหนึ่งลิงก์นะครับผมเป็นลิงก์สำหรับส่งให้เหยื่อนะครับ แล้วก็ Copy ลิงก์นี้นะครับผมไปให้เหยื่อนะครับ ส่วนเครื่องเหยื่อนั้นเป็นเครื่องที่ผมจำลองขึ้นมานะครับ แต่ผมใช้ ไอ พี ของที่อื่นนะครับเดี๋ยวทำการรอสักครู่นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปดูที่หน้าเว็บของเรานะครับ ไปที่เครื่องมือเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ดัก ไอ พี เช็ค ไอ พี นะครับ เพื่อดูที่ว่า ไอ พี ที่เหยื่อของเรากดมานี้เป็น ไอ พี อะไร ครับ ออกมาแล้วครับผมเป็น หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ดอท หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดอท สองห้า ดอท สามเจ็ด นะครับ ให้ copy อ่า copy ไอ พี นี้นะครับผมไปที่ แล้วก็ไปที่หน้าระบบยิงนะครับ
Barbra Streisand.
แล้วก็ใส่ ไอ พี เข้าไป ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้พอร์ตนะครับผม ก็ให้ใส่เป็น แปดสิบ เวลาให้เวลาที่ยิงนะครับผม อย่างน้อยให้ใส่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีนะครับ
Barbra Streisand.
ส่วนระบบการยิงนี้สำหรับ layer สี่นะครับผม ก็สำหรับเน็ตทั่วไปแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะครับผม ส่วนผมนี่ขอเลือกเป็น ที ซี พี แล้วกันนะครับ แล้วกดโจมตีเลย
Barbra Streisand.
โอเค แต่รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับผมก็ทำการ Attack Search Wall ให้รอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วินาที เพราะว่าเราส่งไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีนะครับ เป็น ไอ พี นี้นะครับ แล้วก็เป็นระบบ ที ซี พี นะครับผม เราก็มาดูมาดูกันว่า อ่า อ้าว หลุดไปก่อนหน้าผมแล้ว เอ่อ คือผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย หลุดไปแล้ว โอเคนะผมก็คือยิงได้นะครับผม ยิงแล้วหลุดนะครับ ก็หมุนหมุนเลย แล้วก็มาดูที่ ไอ พี ว่า ไอ พี ที่เราได้ไปนั้นเป็น ไอ พี จริงหรือไม่นะครับผมก็นี่เป็น หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ดอท หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดอท สองห้า ดอท สามเจ็ด นะครับ ถูกต้องนะครับ โอเคครับผมสนใจใช้บริการยังไงนะครับผมก็ติดต่อได้ที่ Fanpage เลยหรือว่าสมัครได้ที่ อ่า ping net dot net off นะครับผมก็ราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะครับผมก็ถูกๆบริการดีแน่นอนนะครับผม